อยากทำแบรนด์ให้ดูแพงนะครับ คุณต้องรู้จักร้านนี้เลยครับ เพราะตอนนี้นะครับโค้ชบีอยู่ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนครับ และร้านที่โค้ชบียืนอยู่นี้นะครับ เป็นร้านสำหรับช่วยให้คนนะมีแบรนด์ให้ดูหรูขึ้นทันที เพราะเป็นร้านที่เขาผลิต packaging นะครับ อย่างเช่นถุงแบบนี้นะครับแหมมีถุงนะครับ หลาย ๆ แบรนด์นะครับ ทั้งจากเมืองไทยหรือทั้งจากในจีนเองเนี่ยเขาก็มาทำถุงทำป้ายทำแบรนด์กันที่ร้านนี้นะครับ คุณดูนี่คือตัวอย่างงานที่เขาผลิตนะครับผมป้ายนะครับหรือแม้แต่กล่องนะครับ ถ้าเกิดคุณทำแบรนด์เสื้อผ้านะครับ คุณสามารถติดป้ายห้อยคอได้แบบนี้นะครับ packaging ต่างๆนะครับเนี่ยป้ายมีหลายแบบนะเนี่ยมีทั้งป้ายพลาสติกป้ายกระดาษป้ายวงกลมป้ายสี่เหลี่ยมงานเป็นหนังๆอย่างนี้ก็มีห้อยๆหนังๆอย่างนี้ก็มีเนี่ยมันก็จะทำให้เสื้อผ้าเรานะครับหรือ packaging ของสินค้าเรานั้นเนี่ยดูแพงดูหรูขึ้น หรืออย่างกรณีอ่ะอยากจะมีเป็นถุงกระสอบหิ้วให้กับลูกค้าแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับหรือเป็นถุงแบบใบเล็ก ๆ อย่างนี้อย่างนี้น่ารักน่ารักก็ได้แบบนี้นะครับถ้าใครอยากจะทำแบรนด์สินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์กระเป๋าแบรนด์รองเท้านะครับคุณต้องมี packaging พวกนี้นะครับให้กับแบรนด์คุณด้วยแบรนด์คุณจะยกระดับแล้วก็ up ราคาขึ้นมาได้อีก นี่คือเคล็ดลับเลยนะครับสำหรับการขายของแพงคุณต้องมีแบรนด์ที่ packaging นี่คือตัวอย่างทั้งหมดเลยนะครับคนซื้อของจากร้านคุณซื้อรองเท้าจากร้านคุณซื้อกระเป๋าจากร้านคุณหรือแม้กระทั่งซื้อเสื้อผ้าจากร้านคุณแล้วเขาได้ถือถุงอย่างเงี้ยกลับไปอย่างเงี้ยคุณจะ up ราคาได้แพงขึ้นอีกหลายเท่าเลยนะโค้ชบีจะบอกเลย ใครที่อยากทำแบรนด์แบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับมาร้านนี้เลยนะครับ packaging เนี่ยเนี่ยติดอย่างนี้ได้นะครับนี่มันมีติดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วคุณสามารถขายของได้ในราคาสูงด้วยเพราะ packaging คุณดูดี หรือคุณดูอย่างถุงพิมพ์สีสีแบบนี้นะครับเป็นถุงกระดาษถุงหิ้วแบบนี้ก็สวยงามอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับยกระดับแบรนด์คุณให้ดูพรีเมียมขึ้นนะครับใครอยากทำป้ายทำแบรนด์ทำถุงนะครับป้ายติดคออย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับคุณดูเนี่ยอีจูดี้ number nine อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเนี่ยนี่ป้ายติดข้างหลังกางเกงยีนนะครับ Denim Jean Original เนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยมีไอเดียเยอะแยะมากมายเลย คุณไม่จำเป็นต้องมีแบบในหัวนะเขามีบริการออกแบบให้คุณด้วย ถ้าเกิดคุณอยากมาทำป้ายทำแบรนด์ทำถุงบอกเลยว่าที่เนี่ยราคาค่อนข้างดีดีมากๆเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับที่ไทยเนอะค่อนข้างดีนะ แนะนำเลยนะครับใครอยากทำป้ายทำแบรนด์ทำถุงแม้กระทั่งถุงอย่างนี้ก็ทำได้นะนี่นี่ถุง packaging เสื้อผ้าแบบนี้นี่เห็นไหมครับเป็นถุงซิปล็อกใส่เสื้อผ้าได้แถมมีหูหิ้วจับในตัวแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับคุณก็สามารถทำได้หมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยคุณจะทำไซส์ไหนก็ได้มีหมดนะครับผมเขามีบริการออกแบบให้คุณเสร็จสรรพเลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากมาทำแบรนด์อย่างนี้นะครับมากวงโจวที่เดียวจบหมดได้ทั้งสินค้าได้ทั้ง packaging ได้ทั้งป้ายแบบนี้เลยใครอยากมานะครับแต่มาไม่เป็นนะครับโค้ชบีจะมารอบต่อไปนะครับที่กวางโจววันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็ทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดกับแอดมินได้จุดเด่นของการมาทริปกับโค้ชบีนะครับคือเป็นทริปธุรกิจเปลี่ยนชีวิตอ่าโค้ชบีตั้งชื่ออย่างนี้ละกันทริปธุรกิจเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นที่กวางโจวเพราะโค้ชบีไม่ได้สอนคุณแค่พามาดิวกับโรงงาน ไม่ได้สอนคุณแค่พามาดิวกับร้านส่ง หรือพามาซื้อของเท่านั้นนะใครที่มาทริปกับโค้ชบีนะสโลแกนของโค้ชบีคือคุณต้องเอาไปต่อยอดทำธุรกิจได้จริงใครมาทริปกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนทั้งฝั่งซื้อแล้วก็ฝั่งขายต่อยอดทำธุรกิจได้จริงนะครับสอนให้คุณยิง ad เฟซบุ๊กเป็นสอนให้คุณขายบน TikTok เป็นแล้วที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลย ถ้าไม่เป็นไม่ให้กลับบ้าน TikTok นะครับแบบเจอตัวโค้ชบี รับประกันว่าถ้าเกิดคุณมากับโค้ชบีคุณจะเอาไปต่อยอดทำธุรกิจคุณได้จริง แน่นอนถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์